คุณค่ะจะบอกว่ากิจกรรมในลุค ซี อี โอ วันนี้ก็คือตะลุยโรงงานจ้า เพราะอะไรรู้ไหมคะสครับในตำนานสครับอีจ๊ะกลับมาแล้วค่ะคุณ แต่วันนี้เขากลับมาในชื่อแบรนด์ว่า J Crown ไปดูกันค่ะว่าขั้นตอนการผลิตเป็นยังไงนะคะ ไป ตรงนี้นะคะ โรงงานได้รับมาตรฐานเยอะมากไม่ว่าจะเป็น ไอ เอส โอ นะคะ หรือว่า จี เอ็ม พี นะคะเขาก็จะมีตัวย่อให้ด้วยมีฮาลาลด้วยนะคะที่นี่นะคะ เราจะพาเข้าไปดูว่าข้างในเนี่ยเขาผลิตกันยังไงเนาะมีห้องอะไรบ้างและอะไรยังไง คือจะบอกว่าตั้งแต่ทำสครับนะ เมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้วไม่เคยไปดูการผลิตเลย แต่ครั้งนี้จริงจังมาก เพราะรู้สึกว่าทำไมโรงงานนี้เขาเข้มงวดจังเลย แล้วเขาแบบว่าให้ข้อมูลเราเยอะมากนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องที่เราจะต้องใส่เสื้อผ้า อันนี้เพื่ออะไรอะใส่เสื้อผ้าเพื่ออะไรคะเนี่ย
อ๋อ ก็คือเพื่อป้องกันสิ่งปนเปื้อนจากภายนอกเข้าสู่โรงงานผลิตอะค่ะ
อ๋อ ผมเพิ่มก็ต้อง
ต้องมีที่ครอบหมดเลยค่ะ เราก็จะเตรียมไว้ให้
อ๋อ อ๋อ ก็มีวิธีการปฏิบัติ
ใส่หมวกคลุมผมแล้ว
ไปค่ะ ทุกคนพร้อมแล้วตะลุย ยังเหรอโอ้โห ทุกคนคือแบบว่าทาเล็บเนี่ยก็ต้องใส่ถุงมือนะคะ อ๋อเป่าแห้งด้วย บอกแล้วไม่เคยเข้าเลยโรงงาน เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้เราก็จะพาไปดูบรรยากาศนะคะ ว่าข้างในเนี่ยเขาทำงานกันยังไง มีห้องอะไรบ้าง เดี๋ยวห้องแรกที่เราจะไปนะคะ คือห้อง
ห้องเก็บ raw material ค่ะ ก็คือวัตถุดิบสำหรับที่ใช้ในการผลิต
โรงงานใหญ่มากแล้วก็ดูแบบมาตรฐานมากทุกคนคือครั้งแรกเลยนะไม่เคยเข้าโรงงานแบบนี้เลยอ่ะ
เชิญเลยค่ะ
โอ้ยอ๋อ
จะเป็น raw material ทั้งหมดของโรงงานนะคะ แล้วก็ในส่วนของคุณจ๊ะด้วยที่ว่าผลิตกับเรา
ค่ะ
นะคะ ก็คือเราจะเก็บไว้ในห้องที่รักษาอุณหภูมิ แล้วก็มีการควบคุมเรื่องของอุณหภูมิความชื้นทั้งหมด
ค่ะคุณค่ะจะบอกว่าสารสกัดนะคะสครับของจ๊ะเนี่ยใช้สารสกัดทั้งหมด สิบเอ็ด ชนิดด้วยกันนะคะ แล้วก็สารสกัดหลักๆเลยก็คือเกลือจากทะเลเดดซี
ค่ะก็
ก็อยู่ในนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
มันเป็นไปได้ไหมที่มีคนมาผลิตครีมผลิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าใส่ทั้งหมดห้าร้อยชนิด
โอ้ไม่มีค่ะ น่าจะเป็นคุณจ๊ะรายแรกถ้าถ้าสนใจ
โอ้ย คุณจ๊ะบอกตามตรงนะคะแค่สิบเอ็ดชนิดเนี่ยคุณจ๊ะก็รู้สึกว่าอุ้ยหลังจะหลังจะหัก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะอีกห้องหนึ่งก็คือห้อง
ค่ะ ห้องผสม
ห้องผสม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเครื่องผสมขนาด สามร้อย ลิตรนะครับ แล้วก็มีระบบแวคคูมในตัวด้วย
อืม อ๋อ
นะครับ เราสามารถดูผลิตภัณฑ์ระหว่างการผสมได้ผ่านช่องนี้นะครับ คุณจ้าสามารถดูได้เลยว่าความสมบูรณ์ของเนื้อจะเป็นอย่างไรนะครับ
อ๋อ อุ้ย คืออยากให้มาดูเนื้อนะคะคือด้วยความที่เป็นเกลือจากทะเลเดดซีเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ละเอียดมาก
ครับผมมีความละเอียดครับผม
และครั้งนี้สครับของจ้าเนี่ยเวลาเราขัดไปเนี่ยมันจะมีความแบบเป็นมาร์ค
เป็นมาร์กในตัว
เป็นมาร์คในตัว
เอ่อเวลาสครับนะครับเราต้องสครับบนผิวที่หมาด
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราถูในเราในการออกแบบสูตรเนาะพอถูนวดไปสักพักครับมันจะเป็นมาร์กแล้วมันจะมีความคงตัวบนผิว
ค่ะก็เหมือนแบบว่า two in one คือสครับด้วยแล้วก็มาร์กไปด้วยทุกคนหอมมากเป็นอะไรที่รู้สึกว่าการทำสครับครั้งนี้เป็นอะไรที่จะภูมิใจสุดๆแล้วก็รู้สึกว่าจะตั้งใจเต็มที่สุดๆเลยนะคะวันนี้ไม่ได้นอนเลยนะเพราะกลับมาจากเชียงรายได้นอนไปประมาณหนึ่งชั่วโมง
ครับ
เดี๋ยวพาเข้าไปดูในห้องบรรจุนะคะ เชิญเลยค่ะ อันนี้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นห้องบรรจุ
ใช่ค่ะ
อยากจะให้ทุกคนแบบเห็นกระปุกนะคะทุกคนมันเป็นความภาคภูมิใจนะเพราะว่ามันเป็นอะไรรู้ป่ะครั้งแรกที่ทำแบบเป็นสติกเกอร์แบบง่ายๆเลยทุกคนแต่ครั้งนี้ทุกอย่างมันดูแบบตั้งใจมากอะปีฝ่าเกือบสองปีอะกับกับแพ็กเกจแล้วก็สูตรของสครับนะคะนี่นะคะ
ก็คือวิธีการก็คือน้องเขาก็จะบรรจุเสร็จแล้วทุกชิ้นงานก็คือเราจะมีการแบ่งแล้วก็ชั่งเพื่อดูคุณภาพแล้วก็ดูของปริมาณที่บรรจุ
อ๋อ ไม่ง่ายนะคะทุกคนทุกคนนี่ต่อไปเขาก็จะเป็นการ
แพ็คค่ะ
แพ็ค
ก็คือเราจะมีน้อง คิว ซี เนี่ยค่ะ
อ่า
ทุกห้องน้อง คิว ซี เขาจะตรวจสอบ
สวัสดีค่ะ
ทุกขั้นตอนว่าน้ำหนักได้ไหมปิดฝาแน่นไหม
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะมีน้อง คิว ซีคอยตรวจสอบ
คือเราจะมี น้อง คิว ซี เนี่ยอยู่กี่ห้อง
อยู่ทุกห้องค่ะ
ทุกห้องเลย
ใช่ห้องแพ็คก็มี สังเกตดูน้องที่เป็นใส่หมวกสีเขียวๆนี่จะเป็น
อ๋อ
คิว ซีทั้งหมด
อ๋อใส่หมวกเขียวคือน้องที่เป็น คิว ซีเขาจะต่รวจความเรียบร้อย
ใช ใช่ค่ะ
นะคะอยากรู้ว่าทำงานเราเคยคุยกันไหมคุยกันได้ปะเพราะว่าตั้งแต่เข้ามาเนี่ยน้องยังไม่พูดกับหนูเลยอะไรเงี้ย
ไม่
<laughs> เราก็เลยมีคำถามว่า
ไม่ คุณจ๊ะ
ทางบ้านส่ง เอส เอ็ม เอส มาว่าเขาเคยคุยกันไหมคะพี่จ๊ะอย่างเงี้ย
อ๋อ
วันหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะบรรจุประมาณกี่กระปุกค่ะ
จริงๆได้เป็นหมื่นนะคะหมื่นหมื่นถึงสองหมื่นกระปุกคือสำเร็จรูปเลยหลังจากที่บรรจุแล้วเราก็จะมาที่ห้องแพ็คนะคะ
หรอ ก็คือที่เขาบอกว่าซีล
ใช่ค่ะถ้าเกิดมีสติกเกอร์เราก็ติดสติกเกอร์ห้องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งหมด
อ่าอันนี้ยังไม่ได้จบแค่นี้นะเพราะของจ้าเนี่ยเดี๋ยวมีกล่องอีกนะคะเพราะว่ากล่องเนี่ยผลิตอีกที่โรงงานนึงตอนแรกเนี่ยไม่มีกล่องไว้ทุกคนแต่เราอ่ะเป็นคนที่แอบเรื่องมากนิดนึงอยากได้อะไรที่มันสวยงามอ่ะ
ไฮโซหรูหราสวยค่ะ
เออ
สมกับแบรนด์
ก็เพิ่มต้นทุนไปอีกเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูว่าเวลามีกล่องแล้วเนี่ยจะเป็นแบบไหนสวยขนาดไหนเออคือแบบว่าเอาพูดตรงๆอ่ะแค่กระปุกกับกล่องคือสวยแล้วไม่ต้องขัดก็ได้ผิวอ่ะสวยเอาแบบตั้งไว้เฉยๆอะไรเงี้ย <laughs> เน้นรูปร่าง
อืม โอเค โอเคเชิญค่ะ ก็คือจะไหลมาจากห้องนู้น
ค่ะ อ๋อ
เสร็จแล้วน้องๆเขาก็ใส่ชิง อันนี้คือไดก้นเพื่อให้ความสวยงามก่อนที่จะเข้าเครื่อง เพื่อที่จะให้ฟิล์มรัดห่อแบบแน่นๆ
โอ้ ยไม่ง่ายนะพี่เนี่ยโหดูดิผ่านมือน้องทุกกระปุก
ทุกชิ้นค่ะ แล้วน้องก็จะตรวจสอบด้วยว่ามีครบไหม มีฝาไหม ยิงล็อตไหม อันนี้จะเป็นเรื่องของการยิงล็อตวันที่
อ๋อ
วันผลิตและวันหมดอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็จะมีแบบว่าอ๋อนี่ไงนะคะวันผลิตวันหมดอายุนะคะก็จะมีอยู่ใต้กระปุกนะคะทุกคน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ คือทุกสินค้าทุกชิ้นเลยค่ะ
น้องบอกว่าจะทำงานเนาะพี่จ๊ะแล้วบอกเร่งอย่ากวนน้องบอกอย่างนี้นะคะอันนี้นะคะเราจะมาดูการ
ยิงล็อตค่ะ
ยิงล็อตการผลิต
ใช่ค่ะ ก็คือการผลิตและวันผลิตแล้วก็วันหมดอายุนะคะค่ะ
อ่าก็เผื่อแบบว่าเวลามีปัญหาเนอะเราจะได้รู้ว่าเกิดจากล็อตไหนอะไรยังไงนะคะก็
อ่าการสืบกลับได้ของสินค้า
โอเค
ค่ะ
นะคะสวัสดีค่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 ะวันนี้อะไรอะคะพี่
ก็คืออันนี้จะเป็นการกำหนดล็อตผลิตค่ะ ก็คือจะดูตรงนี้ค่ะ หนึ่ง ดีเจ
อ๋อ
ศูนย์แปด
อ๋อ
อ่า วันผลิตก็คือ เอ็ม เอฟ จี แล้วก็วันหมดอายุอะค่ะ
อ๋อ
อ่า ก็คือวันผลิตและหมดอายุจากดูจากการผสม
อ๋อ
อ่าวันนี้เขาจะเขียนวันที่ ยี่สิบ เพราะว่าเขาผสมเมื่อวันที่ ยี่สิบ
ค่ะละเอียดมากนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สมแล้วกับที่โรงงานนะคะมีมาตรฐาน
ใช่ค่ะ
นะคะที่แบบที่เราขึ้นไว้ให้ดูเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะอันนี้
อือฮึ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะเป็นผู้จัดการแผนก
คิว ซีค่ะ
คิวซี นะคะ คิว ซี คือห้องนี้คือห้องอะไรคะเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นห้องควบคุมคุณภาพค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ตรวจสอบวัตถุดิบบรรจุภัณฑ์แล้วก็ผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูปที่เป็นเนื้อสครับอะค่ะ
ค่ะ อ๋อก็คือแบบว่าที่ทำเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ ใช่
เราก็จะสุ่ม
สุ่มมา
เอามาตรวจ
ใช่ค่ะ
ว่าผ่านมาตรฐานไหม
ใช่
การตรวจอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าวิธีการตรวจนะคะเขาจะตรวจกันประมาณไหนห้องเยอะมากที่นี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
อ่ะ อันนี้เริ่มต้นตั้งแต่เป็นการตรวจสอบบรรจุภัณฑ์ค่ะ ที่เราเอามาในการบรรจุเรือ
ตรวจสอบบรรจุภัณฑ์
ใช่ค่ะ เราก็จะมีการตรวจตั้งแต่อ่ะหนึ่งเริ่มจากสีที่ได้มานะคะ
ค่ะ
ว่าเป็นสีบรรจุภัณฑ์เนี่ยเหมือนกับ
ค่ะ
standard หรือเปล่าที่ทาง อาร์ ดี เซตให้เรากับที่ลูกค้า
ค่ะ
approve นะคะ แล้วก็ดู
ค่ะ
wording ต่างๆค่ะ ที่ว่ามีการกำหนดมาว่าถูกต้องหรือเปล่า คิว ซี จะเป็นคนตรวจสอบแล้วก็อ่านทุกตัวอักษร
โอ้โห
ค่ะ
ที่เราสุ่มมาโอ้โหนึกว่าอ่านทั้งหมดทุกกระปุกฮาเลยคือแบบ
ใช่ค่ะ <laughs> ที่สุ่มมาค่ะ แล้วก็รวมถึงความสะอาดนะคะ ด้านในบรรจุภัณฑ์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็จะดูให้ทั้งหมดเลย แล้วก็มีการวัดขนาด diameter ว่าเอ่อมีความกว้าง ความยาว ถูกต้องไหม ตรงตามสเปคไหม เพราะว่าเวลาที่บรรจุแล้วก็ปิดฝา ปิดกระปุกจะได้มีความเข้ากันไม่มีการหลวมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ต่อไปก็จะเป็น
อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูปค่ะ ที่หลังจากที่อยู่ในห้องผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ค่ะ
เราทาง คิว ซี ก็จะสุ่มมาเป็นใส่บีกเกอร์แก้วค่ะ แล้วก็มีการติดฉลากเรียบร้อยว่าผลิตภัณฑ์นี้คืออะไรล็อตอะไร
ค่ะ
แล้วก็นำมาตรวจสอบตามสเปคที่ อาร์ ดี กำหนดค่ะ
อ๋อ
ก็คือจะมีบอกเลยนะคะว่า appearance ต้องเป็นสีเป็น high viscous paste นะคะ สีจะเป็น gray หรือว่า black อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีการวัดค่า pH แล้วก็ค่าความถ่วงจำเพาะ
ทุกคนคือแบบละเอียดมาก ๆ เลยนะ เราไม่รบกวน
อันนี้เราก็จะมีเครื่องมือที่ทันสมัยด้วยก็จะเป็นเครื่อง
อ๋อ
pH นะคะ ที่วัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างของผลิตภัณฑ์
อ๋อ แต่เราไม่เคยเจอกัน
เราไม่เคยเจอกันค่ะ
หน้าพี่คุ้นมากเจอกันที่ไหนพี่บอกไม่เคยเจอเลยทุกคน
<laughs>
อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวจะขอตัวกันนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
วันนี้ประมาณนี้นะคะก็อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าสครับนะคะใน J Crown นะคะ คือจะตั้งใจมากครั้งนี้นะคะคือใส่ใจทุกรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นสารสกัดคือ test แล้ว test อีกไม่ใช่แค่จ้าคนเดียวนะที่ test อ่ะพี่ไดเป็นคนช่วย test ด้วยคิดดูว่าจ้าคนเดียวก็เรื่องเยอะแล้ว มีพี่ไดเข้ามาอีก test กันเป็นปีนะคะค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็เดี๋ยวเราขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ ฝากด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ